ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน map All Star Tower Defense นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวลี Syaoran 6 ดาวนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ได้จากTower Mode นะครับหอคอยชั้นที่ 100 นะครับถ้าเราลงผ่านชั้นที่ 100 นะครับเราก็จะได้ตัวนี้มานะ ไปเดี๋ยวเราไปดู stat ของลี Syaoran กันนะครับ มันเป็นตัวจากอนิเมะจีนนะครับ ผมไม่ได้ดูด้วยนะ ก็นี่นะครับสำหรับลี Syaoran นะครับเวล175 นะครับ เป็นธาตุมืดนะครับ ตีและติดเผานะครับ เป็นตัวละครยืนพื้นนะครับ วางค่าวางนะครับ 1,000 นะครับ damage อยู่ที่ 25,000 นะครับ 5 วิโจมตี 1 ทีระยะ 60 นะครับ category นะครับมีทั้งหมด 5 ตัวนะครับ ถ้าเอาขึ้นไหลนะครับ จะ boost damage 15%นะ เอาขึ้นไหลเป็นประมาณนี้เลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไง ตัวจากหอคอย ไปครับ let's go โอเคมาถึงแล้วก็วางเลยนะครับ ค่าวาง 1,000 นะครับ นี่วางไปเลย โอเค การโจมตีนะครับ ก็จะเป็นโคน AOE แบบนี้นะครับ ก็กว้างดีนะแต่ระยะสั้นไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ อัพอยู่ที่ 6 ขั้นนะครับแล้วก็วางได้แค่ตัวเดียวนะ โอเค ไป เดี๋ยวเราดูแอนิเมชันกันครับ โอ้ย เอ้ยแอนิเมชันดีอยู่นะ เนี่ยไล่คาถานะครับ แล้วก็ปล่อยออกไปเป็นคลื่นพลัง แอนิเมชันดีนะ มีเสียงด้วยแบบโอ้ โอเค อัพขั้นแรกนะครับ ใช้เงิน 2,500 นะครับ damage จะเป็น 110,000 นะครับ ขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงิน 4,500 นะครับ damage จะเป็น 287,000 นะครับ วางแล้วก็ยังไม่ตีติดไฟนะต้องอัพไปก่อนนะครับ ขั้นต่อไปนะครับ 17,000 นะครับ damage จะเป็น 910,000 920,000 นะครับจาก 5 วินะครับ เป็น 8 วิระยะนะครับ จาก 60 เป็น 70 แล้วก็แอนิเมชันใหม่นะครับ นี่ อ๋อเป็น Full AOE นะครับไม่ตีแอร์นะ โอเค ไปดูแอนิเมชันครับ อุ้ย น้ำตามังกรนะ เฮ้ยเฟี้ยวอยู่นะ แบบกลางวงเวทอะทั้งวงอะแล้วปล่อยเป็นสายฟ้าจิ้วจิ้วจิ้ว เฮ้ย แม่งทำออกมาดีนะ ตัวนี้ เคได้อยู่ ก็ขั้นต่อไปนะครับใช้เงิน 22,000 นะครับ damage จะเป็น 1,600,000 นะครับ ขั้นต่อไปนะครับใช้เงิน 33,000 นะครับ damage จะเป็น 2,750,000 นะครับแล้วก็ไฮบริดตีแอร์นะครับ แล้วก็จะติดเผาแล้วนะครับขั้นนี้ โอเคไปดูแอนิเมชันเปลี่ยนหรือเปล่า เปลี่ยนนะครับ อ๋อ เฮ้ยโคตรเท่ ดู วูด อ๋อแบบลายเวทไฟนะทุกคนแล้วก็ปล่อยขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็ทิ้งลงมาแบบบึ้ม เฮ้ย ทำมาดีเนี่ย ชอบแบบชอบตรงวงเวทตรงพื้นมันอะ แล้วก็ขั้นสุดท้ายนะครับใช้เงิน 320,000 นะครับ damage จะเป็น 10,600,000 นะครับ โอเค ก็สามารถเอาไปลง raid กันได้นะครับ1ตัวนะครับใช้เงินอยู่ที่ 400,000 นะครับ โอเคเดี๋ยวเรา buff ให้ดูนะครับ นี่ buff 250% นะครับ damage จะอยู่ที่ 37,300,000 นะครับ8วิโจมตี1ทีระยะ85นะครับ แล้วก็ ถ้า buff แบบ 300% นะครับ นี่นะครับ buff 300% นะครับ damage จะอยู่ที่ 42,600,000 ครับ8วิโจมตี1ทีระยะ84นะครับ อ๋อ ถือว่าโอเคนะครับสำหรับเจ้า ลี Syaoran นะครับเป็นตัวจากอนิเมะจีนนะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเรื่องอะไรเพราะผมก็ไม่เคยดูนะเก่ามากเลย แต่แบบ แม่งทำออกมาดีจัดนะเป็นตัวหอคอยที่ทำออกมาได้ดีจัดสามารถเอาไปใช้งานจริงได้ด้วยนะดูดิ แอนิเมชันตรงพื้นแม่งยังสวยอะ ปกติ All Star ตัวหอคอยมันไม่ได้ทำดีขนาดนี้เนี่ยอันนี้แม่งดีจัดอะเป็นธาตุมืดนะครับทุกคนตีติดเผาด้วยนะ Fuel E T A โอ้ damage แรงเผาแรง คุ้มลง raid ได้แน่นอนนะครับสำหรับใครที่อยากได้ตัวนี้นะครับไปลงหอคอยชั้นที่100กันนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ